Read My Lips โดยครูพัฒน์ พลเรือตรีหญิงดรพัชราวัฒน์อักษร
Read My Lips วันนี้มาชวนคุณผู้ฟังย้อนกลับไปฟังนักปรัชญาในยุคสมัยกรีกเลยนะคะ คือ Heraclitus เขาพูดเอาไว้ว่า there is nothing permanent except change อันนี้เป็นคำพูดสั้นๆ แต่มีความหมายมากมายเลยค่ะ There is nothing permanent แปลว่าไม่มีอะไรที่จะถาวรเลยนอกจากการเปลี่ยนแปลง นี่ขนาดยุคก่อนโซเครติสอีกนะคะ ยังพูดว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องที่ถาวร เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็จะต้องทราบว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตในทุกๆวัน ขอให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ อย่าไปฝืนอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิต เพราะว่ายังไงก็ตามสิ่งที่ต้องเกิดกับเราแน่นอนก็คือ change นั่นเองนะคะ ขอให้เจอแต่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ
ติดตาม Read My Lips ฟังเรื่องดีๆต่อชีวิตได้ที่นี่ Navy Time เรื่องดีๆประเทศไทยยามเช้า